หากจะอยู่กับฉันที่อยากอยู่กับฉันคงต้องทุ่มเทกันทั้งใจ ไม่ลังเล ต้องเทมาทั้งใจสุดๆไม่มีหยุดเธอหยุดคงไม่ไปถึงไหนไม่ต้องกลัวจะมัวมาให้ค่าอยู่ได้ไง ถ้าหากมีใจอยากเก็บไว้เทไปไม่ต้องยากพูดสุดๆไปเลยพร้อมกันหน่อยเร็ว สุดๆไปเลยเสียเวลาทำไมอยู่มา แค่ไปเลยถ้าเอาอยู่สุดๆไปเลยเคยไม่เคยได้รู้มีแค่ไหนก็ทำให้ทั้งใจ ทุ่มเทเอาไว้สุดๆ ไม่ลังเล ต้องเทมาทั้งใจสุดๆไม่มีหยุดเธอหยุดคงไม่ไป ถึงไหนไม่ต้องกลัวจะมัวมาให้ค่าอยู่ได้ไงถ้าหากมีใจอยากเก็บไว้เทไปไม่ต้องย้ำไม่ว่าง่ายมากสุดๆไปเลย สุดๆไปเลยแค่ไปเลยถ้าเอาอยู่อะสุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มไปทั้งใจ ทุ่มเทเอาไว้สุดๆ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนที่อยู่ที่นี่นะฮะ ก็วันนี้พวกเราจะมีความสุขกันแน่นอนนะครับผมเพราะว่า ดูจากผลิตภัณฑ์เขาแล้วเนี่ยใช้ความพูดเหมือนผมแต่ว่าเขาจะขายดีเหมือนกันแน่ๆนะฮะ เอาเป็นว่า วันนี้มามอบความสุขให้ทุกคน อยากให้ทุกคนเนี่ยเต็มที่ถ้าผมบอกให้คนที่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้ลุกขึ้นช่วยลุกขึ้นด้วยนะฮะสนุกไปด้วยกัน โอเคไหมฮะ จะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะ แล้วก็ขอเสียงปุ๊บขอเสียงหน่อยเลย เยี่ยมมาก เดี๋ยวเพลงจะค่อยๆสนุกแล้วก็ขยับจังหวะไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าพูดอย่างนี้แปลว่าเพลงนี้จะต้องเป็นเพลงช้า แต่เป็นเพลงช้าที่มีจังหวะกับเพลงนี้ครับผม สองเราได้สบสายตาก็เข้าใจว่าใครคิดอะไร แต่ฉันรู้อยู่เต็มหัวใจว่าเราควรจะหยุดไว้แค่นั้น มันเป็นเพียงเสื้อผ้าที่ทำให้เธอเซ็กซี่และสงสัยมันเป็นเพียงแค่บรรยากาศที่ก่อให้เราต้องเคลิ้มไปมันเป็นเส้นบางๆที่กันระหว่างความรักและความตาย แม้เธอคือความงดงามก็ไม่ใช่ที่ตามหาเพียงใด แต่ฉันต้องห้ามใจให้ได้ไม่อาจทำให้เธอเป็นของฉัน มันเป็นเพียงเสื้อผ้าที่ทำให้เธอเซ็กซี่และสวมใส่มันเป็นเพียงแค่บรรยากาศที่ก่อให้เราต้องเคลิ้มไปมันเป็นเส้นบางๆที่กันระหว่างความรักและความใคร่ อยากให้คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้นอยากให้เธอรู้ว่าฉันเองเธอสำคัญและมีความหมายเพียงใด ให้มันเป็นคืนหนึ่งที่โรแมนติกกับเธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่มากกว่าวันไหนแสน ฉันรู้ว่าวันของเราที่บอกไว้ ฉันพูดไม่ได้ ถ้ารักแต่มีคำหัวใจก็คงไม่ใช่คำว่ารัก คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้นอยากให้เธอรู้ว่าฉันเห็นเธอสำคัญและมีความหมายเพียงใด ให้มันเป็นคืนหนึ่งที่ได้โรแมนติกกับเธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่มากกว่าวันไหนแสน Yeah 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 โอ้ คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่ง เพราะว่าฉันเห็นเธอสำคัญ คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้นอยากให้เธอรู้ว่าฉันเห็นเธอสำคัญและมีความหมายเพียงใด ให้มันเป็นคืนหนึ่งที่โรแมนติกกับเธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่มากกว่าวันไหนแสน Yeah, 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 yeah.
เหนื่อยยัง เหนื่อยยังจ้าทุกคน ยังไม่เหนื่อยใช่ไหมฮะ ฮะ Hello Where you come from? ฮะ China โอเค我爱你 My name is ฮั่น Okay you remember me? ครับผมก็คนที่เดินผ่านไปผ่านมานะฮะเข้ามาทักทายได้ไม่ว่าจะชาติไหนผมพูดได้หมดทุกภาษานะฮะ เกาหลีก็ได้ฝรั่งเศสก็ได้เยอรมันก็ได้นะฮะ คิดว่าโม้แล้วสิ ใช่โม้นะ อย่าพูดเยอะเอาเป็นว่าเข้าเพลงต่อไปกันดีกว่าครับผม จัดไป เพลงนี้นะฮะช่วยกันร้องหน่อยนะร้องเสียงดังๆเลยโอเคไหม อ่ะยกมือขวาขึ้นมาโบกไปโบกมาเยี่ยมมากเฮ้เฮ้เฮ้
อยู่กับเธอแล้วเหนื่อยกับความเรื่อยเปื่อย กับรักที่ลังเล หนึ่งจะเอาสองแต่ก็เป็นสามใจมันช้ำจนจำเจ เจ็บจนชินมันกินในหัวใจ ลึกเข้าไปกล่อนใจลงทุกที เจ็บจนใจ ล้ามาเป็นปี ก็ทน ร้องให้คนนั้นหน่อยเลย เจ็บไปเจ็บมาทุกวัน ก็เลยหมด หมดกำลังจะเสียใจ ไปกว่านี้ อยากจะมีใครก็ทำได้เลยเต็มที่อยากให้ช้ำช้ำไปกว่านี้ ไม่มีทาง ลองนึกภาพตามนะฮะเนื้อเพลงแล้วก็ลองร้องให้คนที่เราอยากร้องโอเคไหม ให้เจ็บไม่มีให้เก็บ เอาไว้ให้รังแก ร้องมาท่อนนี้ หนักเพียงไรก็ไม่แคร์เจ็บจนชินมันกินในหัวใจ ลึกเข้าไปกล่อนใจลงทุกที เจ็บจนใจ ล้ามาเป็นปีรอบนี้พูดว่าไม่ทน เจ็บไปเจ็บมาทุกวัน ก็เลยหมด หมดกำลังจะเสียใจ ไปกว่านี้ อยากจะมีใครก็ทำได้เลยเต็มที่อยากให้ช้ำช้ำไปกว่านี้ ไม่มีทาง โอ้โห ช่วยกันร้องหน่อยเร็ว เจ็บไปเจ็บมาทุกวัน ดังกว่านี้ ไปกว่านี้ อยากจะมีใครก็ทำได้เลยเต็มที่อยากให้ช้ำช้ำไปกว่านี้ ไม่มีทาง โอ้โห ไม่มีทาง
ครับผม สนุกจังเลยทุกคนมีส่วนร่วมด้วยอย่างเงี้ยน่ารักมากๆนะฮะน่ารักน่ารักจริงๆนะครับแต่ว่าคนที่เดินไปเดินมาเขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะฮะพูดเป็นเราร้องเพลงภาษาไทย You understand? ไม่เข้าใจ เพลงตะกี้หมายความว่า ไม่ฟังอ๋อไม่เป็นไรครับ เราจะคุยด้วยสักหน่อยแต่ว่าเอางี้แล้วกันชอบไหม ชอบไหมจ๊ะเมื่อกี้ชอบไหมโชว์ที่ผ่านมา ถ้าชอบจีบเขาด้วยนะ มองก็ได้แต่มองไม่ได้สนใจ ไม่ เคยเข้าใจเลยสักที แล้วทั้งที่ในตาเองก็ชอบของดีผู้ชายขี้อายก็สงสารอยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากว่า ทักทายก่อนได้ไหมอย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three มา ถ้าฉันอยากวันนี้ฉันจะเข้าไปเองไม่มัวแต่เกรงแต่รำรอ
อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่
ช่วยฉันก่อนได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอถ้าอยากจะมอบใจให้ฉันอยากรู้ ใจจริงเออ ว่าเธอคิดยังไง ทักทายก่อนได้ไหม ทำฉันเขินแบบนี้
ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน
ต่อไปนะฮะจะเป็นท่อนที่ ผมเคยดูโชว์ของลินเขาเวลาถึงท่อนนี้เขาจะแอบโพสนะ
อยากรู้ใจเธอ ว่าเธอ คิดยังไง ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบจะจีบไม่ชอบจะจีบไม่เซ่ ยอมไม่จีบไม่ยอมไม่จีบไม่นะยอม เข้ามาจีบไม่เข้ามาจีบไม่เซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน
อีกรอบหนึ่งร้องพร้อมกันดังๆเดี๋ยวเขาอยากเต้น
ชอบจะจีบไม่ชอบจะจีบไม่เซ่ชัวร์ชัวร์ยอมไม่จีบไม่ยอมไม่จีบไม่นะยอมเข้ามาจีบไม่เข้ามาจีบไม่เซ่ชัวร์ชัวร์ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน นะช่วยหน่อยเถอะนะช่วยหน่อยเถอะนะวอนใจเธอก่อน